สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะครับ คิดจะออกรถยนต์มือสองคิดถึงมะยูสคาร์นะฮะวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะฮะรถกระบะนะครับ แบรนด์ใหม่นะฮะ นะครับ ด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว MG นะครับ Extender นะครับ Giant นะครับ ปี 2021 นั่นเองนะครับ ได้เป็นตัว cab นะฮะปี 2021 ไมล์20,000กว่าโลนะฮะใครที่กำลังมองหารถกระบะ MG อยู่นะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับ เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ ได้เป็นตัวเตี้ย cab นะฮะ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับ มะยูสคาร์หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมไปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัวนะครับ Extender Giant คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งตามช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเขานะเพียง 355,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างนะครับน่าคบด้วยราคาแบบรถปีใหม่นะครับ ราคาเบาๆ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ลูกค้านะครับนะน่าสนใจมากนะครับ ใครที่แบบ อยากได้แบบรถกระบะนะครับ MG คันนี้นะตอบโจทย์เลยนะครับ ราคาน่าคบปีใหม่ด้วยแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็คันนี้จะได้เป็นโฉมล่าสุด Minor Change เลยนะครับ ไฟหน้าของเขาดีไซน์ออกมาได้ดูสปอร์ตมากนะครับ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ multi-reflector นะครับ กระจังหน้านะฮะทรงสไตล์ยุโรปเลยนะฮะสายพันธุ์อังกฤษคันนี้นะครับ กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำนะฮะมีโลโก้ MG อยู่ตรงกลางนะครับ สวยๆนะครับ cab แบบนี้นะฮะสวยๆเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้นะฮะ สวยจริงๆนะครับ รัดด้วยกับยางเมสซิสนะครับปี 2020 นะฮะคันนี้นะครับไซส์ยางจะได้เป็นไซส์ยาง 21570 R15 นะครับเป็นล้อกระทะนะครับขอบ 15 นะฮะ นี่เลยแล้วก็นะครับช่วงลงช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างแบบน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะลูกค้านะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ กระจกก็จะเป็นสีดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับรถบางๆสีจะออกสีขาวมุกๆหน่อยนะฮะลูกค้านี่นะครับ สวยๆนะไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ ดีไซน์แบบได้ดูทันสมัยมากนะครับ นี่นะครับไม่มีแตกรายงานนะครับนะมีเพจนะครับ เคบิต Dynamic นะฮะ ติดมาให้โลโก้ MG ตรงกลางนะครับแล้วก็มีชื่อตัวรุ่น Extender นะครับ นี่เลยนะครับสวยๆ ช่วงลงช่วงล่างนะฮะลูกค้า นี่นะครับยางอะไหล่ยังไม่ลงไม่เคยใช้เลยนะครับช่วงล่างกิ๊บๆมากนะครับก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับมีคันเดียวด้วยนะสำหรับรถกระบะ MG นะฮะ มีคันเดียวด้วยนะครับนะสนใจสามารถเข้าโทรมาหาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ นะไปดูกันนะภายใน นี่นะครับในส่วนตัวภายในนะครับกระจกจะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ดีไซน์ภายในคือถือว่านะครับค่อนข้างทันสมัยมากนะครับนี่ที่เปิดฝาน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับคล้ายๆรถ เก๋งเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว แคปนะฮะก็ค่อนข้างใหญ่นะแคปค่อนข้างใหญ่เลยแหละนะครับนั่งสบายพลาสติกนะครับแล้วไม่แกะเลยนะพวงมาลัยนะครับแบบ3ก้าน นะคันนี้ จะได้เป็นเกียร์ manual นะฮะคือเบ้าเกียร์ของเขาเหมือนเกียร์ออโต้เลยเนาะนะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ วิทยุนะครับก็รองรับในส่วนตัว CD MP3 USB AUX นะครับแอร์แบบ manual นะครับ ภายในนี้คือแบบ สวยจริงๆนะฮะในส่วนของตัวบงเบาะนะครับต่างๆนะกิ๊บๆเลยนะครับ ก็สนใจนะครับอย่าขาอย่ารีรอนะฮะคันนี้จะเป็นรถปี 2021 นะฮะตัวเครื่องยนต์ 2.0 นะฮะ161 แรงม้านะครับเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ สวยๆเลยนะฮะ นะใครที่แบบอยากหารถกระบะแบรนด์ใหม่ๆนะครับก็คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับที่วางแก้วน้ำก็มีมาให้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยที่เปิดห้องเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เอามาดูกันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลย 0843848404 นะครับมะ ยูสคาร์นะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะฮะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะเครื่องเขาจะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะเป็นตัวเครื่อง DCDI นะครับขนาด 2.0 ลิตร 161 แรงม้านั่นเองนะครับเป็นตัวเครื่องเทอร์โบด้วยนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะฮะ นี่เลยนะครับสภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะฮะนี่ลูกค้า ห้องเครื่องค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างเลยแหละนะครับผม เป็นตัวเครื่องนะครับดีเซล4สูบนะฮะ นี่เลยนะครับก็ใครสนใจนะฮะอยากสอบถามนะครับเจ้าตัว Extender คันนี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 0843848404 นะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์ผมด้วยได้เลยก็ได้นะครับนะคันนี้จะเป็นตัว MG Extender นะครับ 2.0 Giant นะครับปี 2021 เกียร์ manual นะครับราคา 55,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อด่วนได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะ ยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ